สวัสดีค่ะ วันนี้นำภาพการนุ่งซิ่นเที่ยวทิพย์มาให้ดูอีกครั้งนะคะ คิดถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นจ้ะ นี่คือเป็นการนัดพบกันระหว่างเพื่อนที่รักการนุ่งซิ่นเหมือนกันนะคะ นี่เพิ่งมารู้จักกันปี2ปีนี่เองค่ะ แต่ก็ไปมาหาสู่กันเพราะรักในการนุ่งซิ่นเหมือนกันนะคะ รู้จักกันในงานอุ่นไอรักบ้าง รู้จักกันโดยในเพจนุ่งซิ่นนะคะ นุ่งซิ่นอินเทรน อยู่ในกลุ่มบ้านนุ่งซิ่นอินเทรนกัน ก็คุยกันทาง Facebook นี่แหละค่ะ แล้วก็เวลาไปงานไหนก็ไปเจอกันก็เลยคนพูดภาษาเดียวกันเนาะ อันนี้ก็เลยพาไปบ้านพี่โอค่ะ นัดกันกินข้าว บ้านพี่โอที่ปากน้ำนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง บ้านพี่โอก็จะอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย เมื่อก่อนพี่โอเขาเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนนี้นะคะ เป็นโรงเรียนคริสเตียนเนาะ พี่โอ ตอนหลังพี่โอก็มาได้แต่งงานกับอาเฮียผู้ใจดีเมื่อกี้ค่ะ อาเฮียมีบ้านอยู่หน้าโรงเรียนพอดี บ้านอาเฮียขายของค่ะ พี่โอก็เป็นอาจารย์ก็มาซื้อของก็เลยปิ๊งกัน แต่งงานกับอาเฮียปุ๊บ อาเฮียก็ให้พี่โอลาออกจากการเป็นคุณครูเลย มาอยู่บ้านเป็นอาซ้อนะคะ เป็นคุณนายที่หนึ่ง แต่พี่โอบอกไม่คุณนายเดียว ไม่ต้องมาเป็นคุณนายที่หนึ่งที่สองเลย ฉันจะเป็นคุณนายเดียว ห้ามอาเฮียมีหนึ่งมีสองนะคะ ซ้อเล็กซ้อใหญ่ไม่เอา แล้วก็นัดกินข้าวกันก็นัดเที่ยวกันเลยค่ะ ที่จริงเมื่อกลางวันไปเที่ยวตลาดน้ำมานะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูในคลิปต่อไป อันนี้กลางคืนก็มาแวะกินข้าว พอดีสามีไปซื้อกับข้าวที่บางปูมานะคะ ก็มานั่งกินกันที่บ้านพี่โอ นั่งกินกันเสร็จก็เข้ามาขอลุงรปภ.ค่ะ ลุงรปภ.เขาก็รู้จักกับพี่โออยู่แล้ว เพราะพี่โอเคยเป็นครูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็เข้าไปถ่ายรูปข้างในนี้แล้วก็ไปเดินย่อยอาหารด้วยค่ะ เพราะในนี้โรงเรียนนี่สวยมากค่ะ ติดแม่น้ำนะคะ ติดแม่น้ำข้างหลังเป็นแม่น้ำเนาะ แต่พอดีเป็นกลางคืนแล้ว เราเดินเข้าไป เราก็เดินย่อยอาหารเล่นกันตรงนี้ ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็คุณลุงรปภ.บอกเข้าไปถ่ายรูปได้เลยครับ เราก็ถ่ายรูปจนถึง3ทุ่มมั้งคะเนี่ย พอเราออกมาคุณลุงรปภ.เขาก็ปิดประตูใหญ่เลย ที่จริงตอนเข้าไปยังไม่ปิดนะคะ ตอนออกมานี่คุณลุงเขาปิดแล้ว แต่เขามีประตูเล็กให้ออกเนาะ เราก็มายืน ยังมายืนถ่ายภาพอยู่ข้างหน้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านพี่โอค่ะ อยู่ต่อหน้าโรงเรียนเลย เรายังแซวอาเฮียว่าแม่ สงสัยพี่โอมาซื้อของนี่แน่ๆเลยพี่โอสวย อาเฮียเลยตะบะแตก <laughs> อาเฮียใจดีมากค่ะ ไปกินข้าวบ้านพี่โอกันสนุกสนานนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มิตรภาพที่แสนดีนะคะ มิตรภาพบนผืนผ้า วันนั้นเราไปเราก็เอาผ้าซิ่นไปแลกกันด้วยนะคะ ไปหมายถึงว่าไม่ใช่เชิงแลกหรอกค่ะ ก็เอาไปฝากกันนะ เราให้เขาเขาก็ให้เรากลับมาเนาะ แต่ผ้าซิ่นที่แก้วนุ่งนี่เป็นผ้าซิ่นฝ้ายแล้วก็ปักดอกไม้ค่ะ คือซิ่นนะมันพับไว้นานใช่ไหมคะ มันจะเป็นรอยพับ รอยพับเป็นสีเหลืองๆซักไม่ออกอะค่ะ ก็เลยเอาด้ายมาปักเป็นดอกไม้ยาวลงมาตามรอยพับนะคะ เพื่อที่จะปกปิดรอยเหลืองของผ้าซิ่นนะคะ พอปักออกมาแล้วก็มองไม่เห็นเป็นสีเหลืองเลย ผ้าซิ่นก็ดูเหมือนใหม่เหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผ้านี่เป็นปัญหามากเลย เก็บไว้นานถ้าเราพับก็จะเป็นรอยพับไม่พอ จะเป็นรอยสีเหลืองๆที่แบบซักไม่ออกอ่ะพี่น้อง ไม่น่าเชื่อนะคะ ชื่อโรงเรียนเซนราฟาเอลค่ะ นี่แหละ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนฝรั่ง ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ว่าคลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ